สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นตอนเวลาตอนเย็นละ หลังจากที่ผมได้ ต้นกวักมรกตด่างมาหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็มีการ ตัดแต่งเออแบ่งกิ่งจำหน่ายไปแล้วนะครับสองกิ่ง ทีนี้เรามาดูใบกัน มันเป็นใบของกวักมรกตด่าง ก็อันนี้ถือว่าด่างสวยครับ นี่ใบนี้แค่นี้เองเห็นไหมครับ นี่นะครับ ใบเนี้ยสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง มันมีตุ้มไอ้ตุ้มตุ้มแบบนี้เขาเรียกว่าโกดนะครับ ถ้าถ้าไม่ผิดนะครับ เรียกว่าโกดอ่ากลมๆเนี่ยครับ นี่ครับตัวนี้ เรียกว่าโกดแล้วก็มีรากมาแล้วนะครับ อันนี้ สภาพนี้นะครับใส่กล่องมาเนี่ยต้นละสองร้อยห้าสิบบาท ราคาก็ เอาการอยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้เดี๋ยวจะซื้อมาเพื่อทำพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ส่วนต้นใหญ่ที่ผมมีอยู่ก็เพาะพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไป เดี๋ยวก็คงจะมี เพาะพันธุ์หรือว่าเอามาโชว์กันในคลิปต่อๆไป อันนี้แค่เพียงเอามาให้มาดูสั้นๆนะครับว่า ผมได้สั่งใบกวักมรกตด่าง อันนี้ลายนี้สวยมากนะครับ เอามาเพิ่มอีกหนึ่งใบหนึ่งต้นมาทำพันธุ์ นะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปปลูก ในดินปลูกต้นไม้นะครับ ทั่วไปแล้วก็มีผสมกากมะพร้าว เพื่อให้ดินนั้นระบายน้ำได้ดี ซึ่งต้นกวักเนี่ยชอบแสงแดดรำไร แล้วก็ ดินที่ปลูกเนี่ยเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับ ไม่ขังแล้วก็ไม่แฉะจนเกินไปนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าขังและแฉะเนี่ยรากอาจจะเน่าได้ งั้นคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มาแนะนำเฉยๆว่าผมได้ใบมาเท่านี้สองร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวไปปลูก เดี๋ยวจะยังไงผมจะมาอัปเดตนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ